สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอ ดี Channel คลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับนักฟุตบอลหน้าใหม่ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ได้เปิดตัวพร้อมโชว์ลวดลายแข่งให้แฟนบอลไทยได้รอชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมได้ในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแข้งใหม่โปรไฟล์สูงที่มีดีกรีเคยลงเล่นให้กับหลายสโมสรในลีกชั้นนำของทวีปยุโรป รวมถึงเคยติดทีมชาติเซอร์เบียชุดเยาวชน ที่ทีมแข้งเทพ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เสริมทัพเข้ามาเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง นั่นก็คือทางด้านของลูก้าอาดิช ตัวรุกริมเส้นเท้าขวาชาวเซอร์เบียวัย ยี่สิบห้า ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร โดยลูก้าอาดิชนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่เมืองเบลเกรด ประเทศยูโกสลาเวียในขณะนั้น หรือว่าเมืองหลวงของประเทศเซอร์เบียในปัจจุบัน ลูก้านั้นถือว่าเกิดมากับครอบครัวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ โดยเขานั้นเป็นหลานชายของซาบาซาริช นักร้องลูกทุ่งชื่อดังของประเทศเซอร์เบีย และเป็นลูกชายของตำนานนักฟุตบอล อย่างทางด้านของอีวานอาดิช ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากกับสโมสรเรสตาเบลเกรด กวาดแชมป์มามากมายกับทัพดาวแดง กับทีมในยุคปี เก้าสิบ ซึ่งนั่นเองทำให้ตัวของลูก้าลูกชายนั้น ซึมซับคัมภีร์ลูกหนังจากผู้เป็นพ่อตั้งแต่วัยเยาว์ โดยลูก้าเข้าร่วมอะคาเดมี่ของเรสตาเบลเกรดตั้งแต่ที่เขาอายุเพียง หก ขวบ และฝึกฝนวิชาลูกหนังกับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเซอร์เบียมาตลอดระยะเวลากว่า สิบสาม ปี ซึ่งเขานั้นมีความฉายแววอย่างมาก จนทำให้ฟอร์มเขานั้นไปเข้าตาอีวานโทมิช กุนซือทีมชาติเซอร์เบียชุด ยู สิบแปด เรียกลูก้าไปติดทีมชาติครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า จากนั้นเขาพัฒนาฝีเท้าของตัวเองมาเรื่อยๆ จนทำให้ตัวเขานั้นถูกยกย่องว่าเป็นสตาร์ดวงใหม่แห่งทีมชาติเซอร์เบียเลยทีเดียว จนในที่สุดตัวของลูก้าก็ได้ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเรสตาเบลเกรดเป็นครั้งแรกในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น แต่ในช่วงต้นปี สองพันสิบหก ระหว่างช่วงพักเบรกฤดูกาลช่วงฤดูหนาว เขาเกิดโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้า ต้องพักยาวจนถึงเดือนพฤษภาคมเลย ซึ่งในช่วงที่เขารักษาอาการบาดเจ็บอยู่นั้น เขาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรเรสตาเบลเกรด เมื่อวันที่ สาม มีนาคมปี สองพันสิบหก หลังจากที่เขาหายเจ็บกลับมาเข้าสู่ซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ในช่วงต้นซีซั่น ลูก้าถูกส่งไปเล่นให้กับทีมเยาวชนเพื่อเรียกความฟิตในลีกเยาวชนเป็นหลักพอกลับมาฟิตสมบูรณ์หลังจากนั้น เขาก็กลับเข้าร่วมทีมชุดใหญ่ ซึ่งเขาได้เดบิวต์ลงสนามเป็นทางการให้กับเรสตาเบลเกรด ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยของเซอร์เบีย ที่เอาชนะ บี เอส เค บอซ่า ไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันสิบหก เกมนั้นเขาออกสตาร์ทเป็นตัวสำรอง และได้ลงสนามสัมผัสเกมเป็นเวลา สิบห้า นาที และจากนั้นเขาได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต เขาได้โอกาสลงสนามในเกมลีกเซอร์เบีย ในเกมนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาล นัดที่พลพรรคดาวแดงบุกไปเยือนเมตาลาช ซึ่งตัวของลูก้าถูกส่งลงสนามในนาทีที่ แปดสิบสาม ของเกม และมันเป็นเหมือนแมตช์ในฝันของเจ้าตัว เมื่อตัวของลูก้าสังเวยประตูแรกให้กับทีม และเป็นประตูชัยในเกมวันนั้นในนาทีที่ แปดสิบเก้า ส่งผลให้พลพรรคดาวแดงนั้นเอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นในการแข่งขันนัดที่ ยี่สิบสาม ของเซอร์เบียซูเปอร์ลีกา ตัวของลูก้าก็ทำประตูที่ สอง ในเกมที่บุกไปเอาชนะบัชกา ศูนย์ ประตูต่อสาม โดยผลงานของลูก้าอาดิชกับซีซั่นแรกของการเล่นอาชีพ เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด สิบ นัด ทำไป สอง ประตูด้วยกัน ซึ่งจากผลงานนี้เองทำให้ลูก้านั้นติด หนึ่งใน สิบ นักเตะเยาวชนที่มีศักยภาพสูงสุดของสโมสรเรสตาเบลเกตอีกด้วย ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ตัวของลูก้านั้นก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีม ในขณะที่เขานั้นอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น เขาโชว์ฟอร์มการกระชากลากเลื้อยที่คู่แข่งยากที่จะต่อกรได้ ซึ่งตัวของลูก้าสามารถทำแฮตทริกแรกในอาชีพการค้าแข่งได้สำเร็จ ในเกมฟุตบอลถ้วยของเซอร์เบีย ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะดีนาโมราชเจ ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด และในปีนั้นเขาได้รับโอกาสการเดบิวต์ลงสนามในศึกฟุตบอลยุโรปในถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีก ในเกมที่บุกไปแพ้ ซี เอส เค มอสโกจากรัสเซียไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายเลกที่ สอง โดยเขานั้นลงไปเป็นตัวสำรองในช่วง สอง นาทีสุดท้าย และไม่สามารถช่วยให้ทีมเข้ารอบต่อไปได้ ซึ่งในซีซั่นนี้นั้นผลงานของลูก้าถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ เขาลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัด ทำไป เจ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์พร้อมกับพาทีเรสตาเบลเกตคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเซอร์เบียได้สำเร็จในฤดูกาลนั้นไปครอง จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของลูก้าทำให้เจ้าตัวนั้นถูกสโมสรแอนเดเรสสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกจูปิแลโปรลีกเบลเยียม ซื้อตัวเขาไปร่วมทีมด้วยราคา แปดแสน ยูโร พร้อมกับเซ็นสัญญายาวถึง สี่ ปีเลยทีเดียว เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด ซึ่งที่เบลเยียมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ตัวของลูก้าต้องปรับตัวกับลีกที่มีมาตรฐานสูงกว่าเดิม ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เขาได้ลงเล่นกับทีมชุดเยาวชนของแอนเดเรชเพียงเท่านั้น ไม่ได้โอกาสขึ้นมามีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่เลยในซีซั่นนั้น เขานั้นต้องรอคอยโอกาสของตัวเอง ด้วยการตั้งใจฝึกซ้อม และทำผลงานให้เข้าตาสตาฟโค้ชชุดใหญ่ของทีม จนในที่สุดโอกาสของลูก้าก็มาถึงในช่วงปรีซีซั่นฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เขาถูกแวซองกอปานีเซนเตอร์แบ็กของทีมที่มารับหน้าที่กุนซือชั่วคราวของทีมในช่วงปรีซีซั่นเรียกตัวขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ซึ่งตัวของลูก้านั้นก็ทำได้น่าพอใจ จนมาถึงช่วงเข้าซีซั่นของฤดูกาลเพียงแค่นัดที่สอง เขาได้รับความไว้วางใจจากไซมอนเดวิส กุนซือคนใหม่ของทีม ให้โอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบห้า ในเกมที่อันเดเรชบุกไปเสมอมุสครอนไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งลูก้านั้นได้ลงเล่นเคียงข้างนักเตะชื่อดังมากมาย ทั้งสเมนนัสรี เจเรมี่โดกู รวมถึงแวซองกอมปานี ผู้ที่ให้โอกาสเขาในช่วงปรีซีซั่นอีกด้วย แต่ว่าหลังจากนั้นตัวของลูก้าไม่ได้รับโอกาสมากนักในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกของซีซั่น เขาลงสนามไปเพียง หก นัด ยิงประตูไม่ได้เลย ทำให้เขานั้นต้องถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับ เอฟ ซี เอมเมน ทีมในศึกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ ยืมตัวไปใช้งานในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของซีซั่นนั้น และได้โอกาสลงเล่นให้กับทีมนัดแรกในเกมที่พบกับวิลเลม เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งนัดนั้นเป็นการออกสตาร์ทในฝันอีกครั้งของเจ้าตัว เมื่อเขาลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงเริ่มครึ่งหลัง และทำประตูได้หนึ่งประตู ส่งให้เอมเมนนั้นเปิดบ้านเอาชนะวิลเลมไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสอง นั่นเองทำให้ความมั่นใจของลูก้านั้นกลับมาอย่างมาก แต่เจ้าตัวนั้นก็เหมือนมีบุญแต่กรรมบัง เมื่อตอนนั้นเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ในปีนั้นเกมที่เหลือในฤดูกาลทั้งหมดของเอเรดิวิซีลีกต้องถูกยกเลิกไป ทำให้ตัวของลูก้านั้นลงสนามให้กับเอมเมนไปเพียงแค่ สาม นัด ทำไป หนึ่ง ประตู และถูกส่งตัวกลับไปยังแอนเดอเรชเหมือนเดิม ซึ่งต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สถานะของตัวลูก้ากับแอนเดอเรชชัดเจนแล้วว่าเขาคือส่วนเกินของทีม และไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของแวซองกอมปานีกุนซือของแอนเดอเรชณขณะนั้น ทำให้ตัวของลูก้านั้นต้องถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับสโมสรอันการากูคู ทีมในลีกสูงสุดของตุรกียืมตัวไปใช้งาน ซึ่งในช่วงแรกๆในดินแดนไก่งวงของลูก้านั้น เขาได้รับโอกาสค่อนข้างเยอะ แต่เขานั้นกลับโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนัก และค่อยๆหลุดออกจากทีมไปในช่วงกลางฤดูกาล และถูกยกเลิกสัญญายืมตัวในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฝากผลงานไว้ที่อันการาคูคู ไว้ด้วยการลงสนามไปทั้งหมด สิบสอง นัดทำประตูไม่ได้เลย หลังจากนั้นไม่นานตัวของลูก้านั้นก็ได้ถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งหนึ่ง ไปยังลีกฮอลแลนด์กับสโมสรเอมเมนที่เคยยืมตัวเขาไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งที่นี่เองเขาไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรก ตั้งแต่ย้ายมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมที่เอมเมนนั้นเปิดบ้านเอาชนะสโวไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง จากนั้นเขาได้ลงสนามช่วยทีมอย่างต่อเนื่อง โดยผลงานของเขากับเอมเมนในรอบที่สองนั้น เขาลงสนามไปทั้งหมด สิบสาม นัด ทำไป สาม ประตู ซึ่งต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ตัวของลูก้าหมดสัญญากับแอนเดเรช และย้ายไปร่วมทีมสโว ทีมในศึกเอริดิซีลีกฮอลแลนด์ ที่นี่เขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีมากนัก เขาเบิกสกอร์แรกให้กับทีมในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะมาสทริช สี่ ประตูต่อศูนย์ ในเกมฟุตบอลถ้วยของฮอลแลนด์ เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งในเกมนั้นเขาทำอีกหนึ่งแอสซิสต์ได้ด้วย แต่หลังจากนั้นตัวของลูก้านั้นก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าไหร่นัก และทำประตูให้กับทีมไม่ได้อีกเลย ทำให้ตัวเขานั้นลงสนามให้กับสโวไปทั้งหมด สิบเก้า นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ส่งผลให้เขานั้นไม่ได้ไปต่อกับทีมในซีซั่นหน้า ต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพั พันยี่สิบสาม ลูก้าได้เซ็นสัญญาร่วมทีมกับทางด้านของ เอฟ เค คูราลิกี้ทีมในลีกเซอร์เบียซูเปอร์ลีกาซึ่งการกลับมาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งทำให้ฟอร์มของลูก้ากลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง เขาได้โอกาสลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบคัดเลือกรอบที่สาม ที่พบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ บิ๊กทีมของลีกฮอลแลนด์ ซึ่งตัวเขานั้นสามารถทำประตู หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ในเวทียุโรปได้ด้วย แต่น่าเสียดายที่ไม่เพียงพอต่อการทำให้ทีมนั้นเข้ารอบต่อไปได้ ต้องร่วมเพียงแค่รอบคัดเลือกไปแบบน่าเสียดาย โดยตลอดทั้งฤดูกาลนั้น ลูก้าลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดทำไป ห้า ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์พร้อมกับพาทีมจบอันดับที่ สาม ของลีกเซอร์เบีย คว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จอีกด้วย ต่อมาในฤดูกาลล่าสุด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ตัวของลูก้ายังคงเป็นตัวหลักของทีมอย่างต่อเนื่อง และได้รับโอกาสได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบแบ่งกลุ่ม โดยทีมของเขานั้นสโมสรคูราลิกี้ได้อยู่ร่วมสายกับทีมแกร่งมากมาย ทั้งกับสโมสรเกงจากลีกเบลเยียม ฟิออเรนติน่าจากลีกอิตาลี และเฟเรนควารอส สโมสรของฮังการี ถึงแม้ว่าต้นสังกัดของลูก้านั้นจะแพ้รวด หก นัด เก็บแต้มไม่ได้เลย แต่ตัวของลูก้านั้นสามารถทำประตูใส่เฟเรนควารอส ได้ หนึ่ง ประตูในเกมที่เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง โดยผลงานของลูก้าอาดิชในซีซั่นล่าสุด เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขาลงสนามไปมากถึง สามสิบเจ็ด นัดทำไป เจ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ ก่อนที่ตัวเขานั้นจะมาหาความท้าทายใหม่นอกทวีปยุโรปเป็นครั้งแรก โดยการย้ายมาในประเทศไทยกับสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด เพื่อไล่ล่าความสำเร็จกับพลพรรคแข้งเทพในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น ขณะที่ผลงานในระดับทีมชาติของลูก้าอาดิชนั้น เขาผ่านการติดทีมชาติเซอร์เบียชุดเยาวชน ไล่มาตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี สิบเก้า ปี จนถึงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเขานั้นรับหน้าที่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีรอบคัดเลือก ระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ พร้อมกับสามารถเบิกสกอร์แรกในนามทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว ในเกมที่เสมอกับลัตเวีย ยู ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า โดยเพื่อนร่วมรุ่นของเขานั้นหลายคนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติเซอร์เบียชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังแข่งขันอยู่ที่ประเทศเยอรมันในขณะนี้ อาทิเช่น ดูซาน วลาโฮวิช จากยูเวนตุส ลูก้าโยวิชจากเอซีมิลาน นิโคล่ามิเลนโควิชจากฟิออเรนติน่า ซาซาลูกิชจากฟูแล่มเป็นต้น ส่วนจุดเด่นของลูก้าอาดิชนั้น เขาเล่นตำแหน่งถนัดคือปีกซ้ายที่ถนัดเท้าขวา ขณะเดียวกันเขาสามารถโยกไปเล่นฝั่งขวา หรือขยับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหลังศูนย์หน้าได้ จุดเด่นของเขาคือทักษะการเลี้ยงบอลที่คล่องแคล่ว และมีลูกยิงไกลที่เป็นทีเด็ดในการทำประตูโดยเฉพาะลูกเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิง ซึ่งถือว่าเป็นลูกทีเด็ดซิกเนเจอร์ของเจ้าตัวเลย ส่วนผลงานความสำเร็จของลูก้าอาดิชในเกมระดับสโมสรนั้น เขาเคยพาทีเรดสตาร์เบลเกรดคว้าแชมป์เซอร์เบียซูเปอร์ลีกาหรือว่าฟุตบอลลีกสูงสุดของเซอร์เบียในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแป ด และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์นักเตะหน้าใหม่ไทยลีกอย่างทางด้านของลูก้าอาดิช ตัวรุกริมเส้นป้ายแดงของทีมแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับผม ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนักเตะคนไหน สามารถติดตามกันได้ใน อี พี หน้าเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร หรืออยากจะรู้ประวัติของใคร ก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ